สวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็จะมาทำไก่สามเผ็ดสามเผ็ดยังไงนี่มาดู สามเผ็ดก็คือพริกสามอย่างอันนี้พริกแห้งนะครับอันนี้พริกพริกแดงแล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยแหละสามเผ็ด ไก่ของเราก็จะเป็น สะโพกไก่เฮ้ยพริก อะไรวะ อกไก่ปะโทนี่ครับอกไก่เนี่ยเขาจะ ไม่มีเนื้อเฮ้ย ไม่ อกไก่ก็คือไม่มีกระดูกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะ หั่น หั่นเนี่ยเราก็จะหั่นตามยาวก่อน หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ พอดีคำคำเล็กคำใหญ่ก็ตามชอบนี่แล้วก็พึบพับอย่างเงี้ยเนี่ย เล็กเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาซอยนะครับเลือกซอยเอาเลย ซอยจุ อันนี้จะเป็นพริกแห้งนะครับเอาพริกแห้งก่อนเลย ตามด้วยพริกแดง จะซอยทีซอยห่าง ตามชอบเลยนะครับ พริกขี้หนู ซอยพริกนะครับอย่าไปซอยนิ้ว กระเทียมเนี่ยก่อนที่จะเอามาซอยเนี่ยเราตบก่อนนะครับ อ่าตบแบบนี้เนี่ย พอเขาแบนแล้วเนี่ย การซอยก็จะง่าย ตะไคร้เนี่ยใช้ต้นเดียวนะครับซอยทีๆ ไก่นะครับแล้วก็นี่ครับเครื่องผัดก็จะมีพริกกระเทียม อันนี้อะไรเนี่ยตะไคร้ แล้วก็จะมีนี่อะไรเนี่ย ใบมะกรูดนะครับน้ำตาลซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำปลาตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนแรงดีแล้ว ร้อนแรงแบบร้อนมากๆเลยเดี๋ยว คลึงกระทะก่อนเราต้องคลึงกระทะ ไอ้น้ำมันเนี่ยทั่วถึงเสร็จแล้วก็เครื่องที่ซอยไว้นะครับไปเลย ไก่ น้ำปลา ซอสหอยนางรม โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวน้ำตาล ใบมะกรูด น้ำเปล่านิดหน่อยพอขลุกขลิก ผัดต่อ ไก่สามเผ็ดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นไก่ผัดสามพริกนะครับเพิ่มความหอมด้วยตะไคร้ ใบมะกรูด มีผักชีด้วยนี่แบบนี้ เผ็ดแน่นอน ไก่สามเผ็ดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ไก่ผัดพริกสามอย่างนะครับ หอมสมุนไพรนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะขาวหน่อยครับเพราะว่า หมกอยู่แต่ในห้องนะครับกักตัวไว้ไม่ไปไหน เล่นเกม ไปครับไปครับไปครับผม ยังไงครับยังไงครับเผ็ดนะครับ อืมมันเหมือนไม่เผ็ดนะ ก็ทำแบบไม่เผ็ดไงก็ก็สามเผ็ด แล้วเป็นไงครับ
เผ็ดครับ
<laughs> เผ็ดครับเผ็ดครับเผ็ดเผ็ด เผ็ดนะครับนี่ครับบะหมี่ก็ <laughs> เคลียร์เคลียร์พริกออกแล้ว <laughs> ก็เผ็ดเผ็ด อืม ต้องบอกว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะครับเพราะว่ามัน อืมเพราะว่าสามเผ็ด แต่บะหมี่บอกสบายสบาย โอ้โหคำนี้มันทำใจอยู่นาน